กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางตีฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันพฤหัสบดีที่สาวเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ตรงกับแฮมสามค่ำเดือนสี่เหนือนะเจ้า วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอู้จากกันทั้งเจ้าของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้ก็จะเป็นปฏิทินกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ซึ่งระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเจ้า ก็จะมีโครงการเทศบาลตำบลบ้านกลางพบประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็จะเป็นการจัดกิจกรรมออกหน่วยเคลื่อนที่คือบริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านกลางเฮาทั้ง สิบสอง หมู่บ้านนะเจ้า ก็เป็นการอำนวยความสะดวกคือแก่พี่น้องประชาชน สร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชน ตลอดจนเป็นการบูรณาการโครงการการพัฒนา การสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ตอบสนองความต้องการของประชาชนนะเจ้า ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ตามแนวทางการฮื้อบริหารจัดการที่ดีของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ซึ่งในวันนี้เองวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเจ้า ก็จะเป็นการลงพื้นที่ตีหมู่ที่แปดบ้านแม่ยาก บริเวณศาลาอเนกประสงค์วัดแม่ยากนะเจ้า และในวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะลงพื้นที่หมู่ที่สองบ้านตะล่อสีคำ บริเวณศาลาในวัดตะล่อสีคำ วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมู่ที่ห้าบ้านสีชุม บริเวณศาลาในวัดสีชุม วันที่ยี่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมู่ที่เก้าบ้านกลาง บริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้าน วันพุธที่ยี่สิบหกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมู่ที่สิบเอ็ด บ้านหอชัย บริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้าน วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมู่ที่สาม บ้านขี้เหล็ก บริเวณศาลาในวัดขี้เหล็ก วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมู่ที่หนึ่ง บ้านพญาภาพ บริเวณศาลาอเนกประสงค์ข้างวัดพญาภาพ และวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า หมู่ที่ สิบสอง บ้านแจ่มพัฒนา บริเวณศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านนะเจ้า ก็เป็นแผนปฏิบัติการการจัดกิจกรรมตามโครงการเทศบาลตำบลบ้านกลางพบประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้า เป็นข่าวเทศบาลตำบลบ้านกลางยุคใหม่ ทันสมัยด้วยการให้บริการพี่น้องประชาชนแบบออนไลน์นะเจ้า และการปรับเปลี่ยนการชำระค่าธรรมเนียมขยะแบบออนไลน์ การปรับเปลี่ยนระบบการจัดเก็บขยะ โดยใจถุงดำตราสัญลักษณ์ของอทลตำบลบ้านกลาง แนวนโยบายด้านการให้บริการพี่น้องประชาชนของทีมบริหารเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ซึ่งก็นำโดยท่านนายกสอนอินแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลาง ได้นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศ มาปรับใจนะเจ้าในการปฏิบัติราชการเพื่อให้บริการพี่น้องประชาชน เป็นการอำนวยความสะดวกคือแก่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะติดต่องานราชการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ประหยัดเวลา แล้วก็ยังเป็นการช่วยลดขั้นตอนการปฏิบัติราชการได้นะเจ้า โดยเน้นรูปแบบการให้บริการแบบออนไลน์ การบริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียวหรือว่า one stop service นะเจ้า ซึ่งประชาชนสามารถมาขอรับบริการได้ที่บริเวณเคาน์เตอร์ One Stop Service บริเวณชั้นหนึ่งอาคารสำนักงานเทศบาลนะเจ้า โดยเขาก็จะให้บริการในด้านของการขออนุญาตต่างๆ การออกหนังสือรับรอง การจำหน่ายแล้วก็สะสมอาหาร การชำระค่าธรรมเนียมขยะ และการรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนเป็นต้นนะเจ้า ทั้งนี้เขาก็ยังเปิดให้บริการในรูปแบบออนไลน์หำตย โดยพี่น้องประชาชนท่านสามารถร้องทุกข์ร้องเรียน หรือชำระค่าธรรมเนียมขยะ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือของท่านได้นะเจ้า เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code บนเว็บไซต์ของเทศบาลตำบลบ้านกลาง หรือสแกน คิว อาร์ Code ในเอกสารสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะเจ้า อย่างเช่น ปฏิทินของเทศบาลตีติดตามสถานที่ต่างๆนะเจ้า หรือดำเนินการตามขั้นตอนตีมีการได้แนะนำเอาไว้นะเจ้า เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถที่จะเข้าใช้บริการทางออนไลน์ได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะเจ้า และสำหรับการปรับเปลี่ยนระบบการชำระค่าธรรมเนียมขยะแบบออนไลน์ การปรับเปลี่ยนระบบการจัดเก็บขยะ โดยใจถุงดำตราสัญลักษณ์อทลตำบลบ้านกลาง จากสถานการณ์แนวโน้มปริมาณขยะในตำบลบ้านกลางที่มีเพิ่มนักขึ้นทุกปี โดยแต่ละปีเทศบาลเฮาก็สูญเสียงบประมาณในการกำจัดขยะเป็นจำนวนนักนะเจ้า สืบเนื่องมาจากแต่เดิม เทศบาลมีการจัดเก็บขยะจากบ้านเรือนประชาชนแบบบ่จำกัดปริมาณ และจัดเก็บจากถังขยะสีดำ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนสาธารณะ และสถานที่ต่างๆมากมายนะเจ้า ส่งผลให้มีบุคลากรจากพื้นที่อื่น หรือว่าบุคคลอื่นนะเจ้าได้นำเอาขยะจากเขตอื่นเข้ามาทิ้งในพื้นที่ตำบลบ้านกลางเฮาเป็นจำนวนนัก ประกอบกับการจัดเก็บค่าธรรมเนียมขยะ แต่เดิมบ่สอดคล้องต่องบประมาณในการกำจัดขยะที่มีปริมาณนักขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เทศบาลตำบลบ้านกลางจึงได้มีการปรับปรุงเทศบัญญัติว่าด้วยของการจัดการมูลฝอยฉบับใหม่นะเจ้า แทนฉบับเดิม ซึ่งก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา เพื่อมีความทันสมัย แล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนักยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกคือแก่พี่น้องประชาชน ตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้เกิดการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ซึ่งก็จะสามารถช่วยลดปริมาณขยะที่มาจากครัวเรือน ชุมชน รวมจนถึงสกัดกั้นขยะเร่ร่อนที่จะมาจากนอกเขตลักลอบเข้ามาทิ้งในพื้นที่ตำบลบ้านกลางได้นะเจ้า ซึ่งเทศบัญญัติฉบับนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงอัตราการธรรมเนียมขยะใหม่นะเจ้า ดังนี้ ประเภทบ้านที่อยู่อาศัย เดิมเก็บหลังคาเรือนละ สามสิบ บาทต่อเดือน เปลี่ยนเป็นหลังคาเรือนละ ยี่สิบบาทต่อเดือนนะเจ้า ประเภทหอพัก เดิมเก็บรายห้องห้องละ สิบห้า บาทต่อเดือน ก็จะเปลี่ยนเป็นรายห้องห้องละ สิบ บาทต่อเดือนนะเจ้า พร้อมทั้งได้มีการปรับปรุงระบบการจัดเก็บค่าธรรมเนียมขยะ ยกเลิกส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เก็บค่าธรรมเนียม แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนการรับชำระค่าธรรมเนียมขยะในรูปแบบออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือ ที่สะดวกรวดเร็วถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้นะเจ้า ท่านอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะชำระค่าธรรมเนียมได้เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code เข้าสู่ระบบแล้วก็ทำตามขั้นตอน สามารถชำระเงินผ่านแอปธนาคารได้ทุกธนาคารนะเจ้า ในส่วนของการจัดเก็บขยะของทางเทศบาลได้มีการขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชน ได้นำเอาขยะบรรจุใส่ถุงขยะสีดำที่มีตราสัญลักษณ์อทลหรือว่าอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกตำบลบ้านกลางนะเจ้า วางตามจุดทิ้งขยะในชุมชนตีเทศบาลกำหนด โดยถุงขยะตราสัญลักษณ์อทลนี่ก็จะได้มีการดำเนินการจัดทำพร้อมทั้งจัดจำหน่าย โดยคณะกรรมการของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเองนะเจ้าหรือว่าร้านค้าชุมชนภายในหมู่บ้าน เพื่อที่จะได้นำรายได้จากการจัดจำหน่ายมาบริการจัดการสาธารณะภายในของแต่ละหมู่บ้านนะเจ้า โดยราคาขายถุงขยะนี่จะถูกกว่าราคาตามท้องตลาด จำหน่ายในอัตราใบละ สองบาทห้าสิบตังค์ถึง สามบาทห้าสิบตังค์นะเจ้า ตามขนาดของถุงขยะ เริ่มวางจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะเจ้า โดยขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดเก็บขยะ และก็ยังอนุโลมให้จัดเก็บขยะในรูปแบบเดิมไปก่อนนะเจ้า จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใช้ถุงดำอทลเต็มรูปแบบ ซึ่งจะมีการแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปนะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้า เป็นประกาศสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง เรื่องเรียกประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง สมัยสามัญ สมัยแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามมติที่ประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง ครั้งแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะเจ้า ได้กำหนดวันเริ่มสมัยประชุมสภาเทศบาล สมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำหนด สามสิบ วันนั่น อาศัยอำนาจความในข้อ สอง ของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะเจ้า จึงมีการเรียกประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง สมัยสามัญ สมัยแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำหนด สามสิบ วัน จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายทวีป พรหมกลาง ประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกันพ่องนะเจ้า เป็นข่าวจากกรมการขนส่งทางบก กรมการขนส่งทางบก เตือนภัยคือระมัดระวังมิจฉาชีพ หลอกทำใบรับรองผ่านการอบรมใบขับขี่ปลอม กรมการขนส่งทางบก เตือนผู้ที่ต้องการอบรมเพื่อต่อใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ สามารถทำในระบบอบรมออนไลน์จากเว็บไซต์ ดี แอล ที อีเลิร์นนิง ดอท คอม ของกรมการขนส่งทางบกนะเจ้า เนื่องจากเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจสอบข้อมูล และเอกสารประกอบการดำเนินการในทุกๆครั้งนะเจ้า หากผู้ที่ต้องการต่อใบขับขี่บ่มีประวัติผ่านการอบรม ก็จะต้องเข้าอบรมใหม่ และอาจจะทำให้เสียสิทธิ์การจองคิวในวันดังกล่าว จึงขอแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเจื้อนะเจ้า กรณีที่มีผู้จัดหาผลการอบรมออนไลน์ แล้วก็มีการเรียกเก็บเงินค่าดำเนินการนะเจ้า ย้ำการอบรมออนไลน์เพื่อใช้ในการต่อใบขับขี่ทำได้ด้วยตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรีนะเจ้า บ่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ตีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที อีเลิร์นนิง ดอท คอม ของกรมการขนส่งทางบกนะเจ้า สำหรับขั้นตอนการอบรมในระบบออนไลน์นะเจ้า ท่านจะต้องเข้าไปตีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที อีเลิร์นนิง ดอท คอม นะเจ้า สำหรับการอบรมในครั้งแรกคือคลิกลงทะเบียน กรอกข้อมูล เลขประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์ วันที่ เดือน แล้วก็ปีพ.ศ.เกิดนะเจ้า เพื่อที่จะใช้เป็นรหัสผ่านใช้งานเว็บไซต์ หลังจากนั้นคือท่านคลิกยืนยันข้อมูลสำหรับเข้าอบรมในครั้งถัดไป คลิกเข้าสู่ระบบได้ทันทีนะเจ้า เริ่มการอบรมโดยการทำแบบทดสอบก่อนอบรมตามใบขับขี่เตี่ยต้องต่ออายุ ปัจจุบันจะมีการอบรมสำหรับคนไทย สี่ ประเภทนะเจ้า แล้วก็การอบรมสำหรับชาวต่างชาติ หนึ่ง ประเภทนะเจ้า ท่านสามารถรับชมวิดีโอการอบรมจนจบ และทำแบบทดสอบหลังอบรมนะเจ้า หลังจากนั้นท่านตรวจสอบแล้วก็บันทึกหน้าจอผลการอบรมตีข้อมูลตีผลการอบรมนะเจ้า เพื่อเตียใจเป็นหลักฐาน ประกอบการต่อใบอนุญาตขับขี่ภายใน หก เดือน นับจากการผ่านการอบรม หากมีข้อสงสัยท่านสามารถสอบถามข้อมูลสายด่วนกรมการขนส่งทางบก โทร หนึ่งห้าแปดสี่ นะเจ้า มาฟังเห็นข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้า เป็นข่าวจากกาชาดจังหวัดลำพูน กาชาดจังหวัดลำพูนขอเชิญชวนบริจาคโลหิต ณ ห้างแจ่มฟ้า ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนร่วมกับโรงพยาบาลลำพูน และศูนย์การและศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูน ขอเชิญร่วมบริจาคโลหิตประจำเดือนมกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเจ้า ในเวลา สิบโมง จนถึงบ่ายสามโมง บริเวณลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าแจมฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ละปูน ผู้ที่ร่วมบริจาคโลหิต จะได้รับของที่ระลึกจากห้างแจมฟ้านะเจ้า โดยท่านสามารถสอบถามข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดละปูน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ และฝ่ายบริการลูกค้าสัมพันธ์ ศูนย์การค้าแจมฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ละปูน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ เจ็ด ต่อ หนึ่ง แปด นอกจากนี้ผู้ที่สนใจนะเจ้าที่อาจจะพลาดโอกาสตามวันเวลาดังกล่าว ท่านที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่มีโรคประจำตัว และผู้ที่รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ภายหลังแล้วหนึ่งสัปดาห์นะเจ้า สามารถเดินทางไปบริจาคโลหิตได้ด้วยตัวเอง ณ ห้องบริจาคโลหิต ตึก หกสิบ ปีจั้นสอง ของโรงพยาบาลละปูนนะเจ้า ซึ่งขณะนี้เองทางหน่วยงานรับบริจาคก็ยังคงเปิดรับอย่างต่อเนื่อง สอบถามข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ห้า หก เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม ห้า หก เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด ได้ในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้า และสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะเจ้าก็เป็นข่าวจากโรงพยาบาลละปูน โรงพยาบาลละปูนให้บริการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มที่สองหรือสามนะเจ้าสำหรับคนไทยที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดละปูน โรงพยาบาลละปูนคือบริการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มสองหรือสามสำหรับคนไทยที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดละปูนในกลุ่มหกศูนย์แปดนะเจ้าก็คือกลุ่มเสี่ยงที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป กลุ่มที่มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคเรื้อรังนะเจ้าแล้วก็กลุ่มหญิงตั้งครรภ์สำหรับเข็มสองนะเจ้าหลังตีทันฉีดเข็มหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะเจ้าและเข็มสามก็คือท่านที่ฉีดซิโนแวคเข็มแรกชิโนฟาร์ม หลังฉีดเข็มสองหนึ่งเดือนนะเจ้าหรือว่าท่านที่ฉีดแอสตราเซเนกาหรือว่าไฟเซอร์หลังฉีดเข็มสองแล้วสามเดือนนะเจ้าซึ่งวัคซีนโมเดอร์นานี่ก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดละปูนโดยจะมีการเปิดให้จองผ่าน คิว อาร์ Code เริ่มเปิดจองในวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในเวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะเจ้าซึ่งรับจำนวนจำกัดจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คน และจะให้บริการฉีดวัคซีนในวันที่ยี่สิบหกมกราคมสอง พันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะเจ้า สำหรับสถานที่ลงทะเบียนก็คือบริเวณห้องฉุกเฉินเดิม หน้าเสาธงประตูทางเข้าที่สองนะเจ้า และสถานที่ฉีดวัคซีนก็คือห้องประชุมศรีหริภุญชัย ชั้นที่สี่ อาคารผู้ป่วยนอกเดิมนะเจ้า ท่านนำหลักฐานได้แก่บัตรประชาชนหรือว่าสำเนาทะเบียนบ้านมาแสดงในวันฉีดวัคซีนนะเจ้า ท่านที่อยากจะสอบถามข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ สาม สาม และ ศูนย์ เก้า ห้า แปด หก ศูนย์ ห้า หก ห้า ห้า นะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง วันนี้ค่ะเจ้า นางสาวพิมพิสาทาเศร้าผู้ประกาศก็ต้องขอลาไปก่อน ปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า